สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
ปลาดุกยักเงี่ยง
วันนี้เราก็กลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่างยัน วันนี้เราก็ยังอยู่กันในแอปไทยเชสดูเอลนะครับ ก็เล่นเป็นเกม 5 นาทีนะครับนะก็จับคู่มาเจอกับคุณอะไรก็อ่านไม่ออกนะครับนะ แปลไม่ได้ใช้ Google แปลนะครับ ก็ลำบากหน่อยนะไม่ได้จบภาษามาด้วยนะครับ จบช่างยนต์มาเอามาโยงขวาว่ากันเข้าไปนะลักษณะนี้นะครับ เราสีดำต้องตั้งรับนะแต้มนี้ที่เราเอาเรือมากดนะ ตรงนี้ก็เพราะว่ามาโยงขวาเบี้ยตรงนี้นะ มันชอบขาดมันชอบขาดแต้มนี้เขาใช้เบี้ยแทงม้าแล้วก็กินตัดเข้าไปเขาใช้โคนกิน โคนกินแล้วก็ทิ้งม้า จังหวะนี้กินบ้างนะฮะกินตัดเข้าไป แล้วก็กินตัดแบบนี้เข้าไปอีก แล้วก็กินตัดแบบนี้เข้าไปอีกนะมันเป็นแพทเทิร์นของรูปแบบของหมาก แล้วก็โคนยัดม้าเข้าไป แต่นี้เราไม่กลัวนะ เราไม่กลัวเขาจะเอาโคนกินม้านะฮะจังหวะเราก็นะ เราก็ยังบังอยู่โอ้โหเขาใช้โคนกินมาแบบนี้ เราใช้โคนกินกลับไม่ได้นะ ต้องใช้ขุนกินเข้าไปนะ ก็หลบตากดไปในตัวคู่ต่อสู้ถอยมาแล้วก็โดดมาไปย่ำหวังตีพองนะ ตีพองเข้าไปอีก เราก็จะผ่องกินเรือเข้าไป แต่นี้ก็ต้องขยับนะคู่ต่อสู้ต้องขยับเรือไม่ก็ต้องขยับขุนนะ มีสองตัวอ้าวขยับขุน ขยับขุนขึ้นมาก็เอาโคนกินกวบเข้าไปเลย กินสองกินสองอีกนะ แล้วก็เอาหมากินพองเข้าไป โอ้กลับมาจังหวะนี้เอาแม่โคนช้านะโคนไปช้า แต่นี้เราเอาหมากินเบี้ยได้นะ แต่ว่าเราก็จะโดนกินเบี้ยคืนนะ แบบนี้ไม่เอาดีกว่านะ ก็มีเอาเบี้ยมาผูกม้ากับโดดม้าหนี แต่คิดแล้วเอาเรือไปคุ้มนะ ที่ต้องเอาเรือไปแต้มนี้ก็เพราะว่านะ เราจะขู่เอาเรือซ้อนเรือกินเบี้ยเขาด้วยเหมือนกันนะ ถ้าจังหวะนี้หลบม้าออกมาแล้วก็เอาเรือไปซ้อนกินเบี้ยเขานะคู่ต่อสู้ก็นะจะต้องแก้กันอีกนะ แบบนี้เขาใช้ม้ามากันไว้ มากันไว้ มากันไว้ก็เอาม้าผ่องเข้าไปก่อน จังหวะนี้มีเอาเรือกินแล้วก็ตีผ่องได้เบี้ยนะฮะแต่ว่าเราหมดม้านะครับไม่เอานะแบบนั้นไม่เอาแต่นี้ก็เลยเอาเบี้ยแทงลุกเข้าไปก่อน คู่ต่อสู้ก็ขยับขุนลงไปนะ ขยับขุนลงไป แต่นี้ ก็มีเอาเรือไปจับม้า เอาเรือไปจับม้าได้ไหมเอาเรือไปจับม้า แล้วก็ อยากจะตีลูกคาดเขา นะ เอาเรือกินม้าตีลูกคาด ก็ได้คืนนะแต่ม้าหมดอีกแต่นี้ไม่เอานะไม่เอาไม่กินไม่กินตีลูกคาดได้คืนอ๋อตีกินตีลูกคาด ได้คืนก็หมดม้าโอ้โหหมดม้าก็ไม่ดีนะไม่สวย แต่นี้ไม่เอานะ ไม่เล่นเนื้อเอาม้าขยับไปก่อนนะ ม้าขยับเข้าไป คู่ต่อสู้โอ้โหคู่ต่อสู้ตีลุกเข้ามา ตีลุกเข้ามาจังหวะนี้โอ้โหพอดีม้าผูกอยู่ไม่งั้นโดนคาดแน่นะฮะ แต่นี้ก็ต้องหลบขุนมาก่อน นะ เขาจะนะ จะเอาโคนมาไล่กินม้าหรือเปล่านะเบี้ยขาด เบี้ยตัวนี้ก็ ไก่ขาดแล้วนะครับ แต่เราก็จะรอจังหวะนะรอจังหวะคู่ต่อสู้ ขยับมาในโคนเขาขาดได้เหมือนกัน แต่นี้ เขา เข้ามากินม้าก็ โยกม้าไปก่อนเลย โยกม้าไปก่อน ม้าทิ้งเบี้ยนะ เบี้ยตัวนี้ คุ้มไม่ได้นะครับ แล้วก็เรือด้านขวามือก็ยังไม่ได้ใช้เอ้าคู่ต่อสู้ไม่กินนะจะกินม้า จะกินม้าแบบนี้ เรา เอา กินม้าด้วยดิเอา แลกกัน เขากินเรากินเขากินเรากิน เขากินเรากิน เขากิน เรากิน ลุกเข้าไป แต้มนี้มีแต้มเล่นแบบนี้นะครับแล้วก็เอาเบี้ยแทงม้า ดันเข้าไป กินลุกแล้วก็เขาต้องกินนะ จังหวะม้าเขามากินเบี้ยไม่ได้นะเบี้ยตัวนี้ตัวแสบนะเพราะว่า เมื่อไม่กินนี่อันตรายนะครับแล้วคู่ต่อสู้ก็มีโอกาสที่จะเสียม้าสูงด้วย หนีตัวเสียตัวหนึ่ง แต้มนี้คู่ต่อสู้ก็เอาม้า ไปไล่เรือเราเอาไปไล่เรือแล้วเรือลำนี้ก็กินม้ากวบเข้าไป กินโอ้โหนะ ต้องใช้ลำนี้กินด้วยนะลำอื่นใช้ไม่ได้นะกินไม่ได้เดี๋ยว ขาดเดี๋ยวขาด แต้มนี้เขาเอาเรือออก เอาเรือออกมากดขุนจังหวะนี้ก็ต้องขยับเรือก่อนนะเพราะว่า นะเราจะไปกินเบี้ยเขาก็ไม่ได้นะด้านขวามือขยับออกมาก่อน ขยับออกมาก่อน คู่ต่อสู้เอ้าผูกเบี้ยตัวนี้ ผูกเบี้ยตัวนี้ก็เสียตัวนี้นะฮะก็กินกบตัวนี้เข้าไปอีก แต่นี้คู่ต่อสู้ โยกม้าออกมาโยกม้าออกมา โยกม้าออกมาเราก็ต้องการเข้าไปบุกนะ ต้องการเข้าไปบุกเขา แต่นี้ก็ เอาโคนดันเข้าไป เอา โอ้โหคู่ต่อสู้ น่ะถ้าโดดม้ามาอีกแต้มหนึ่งนี่ทั้งเม็ดทั้งเรือขาดนะฮะมีโอกาสขาดแต่นี้เขาอาจจะมองไม่เห็นนะฮะเกมไวนะครับก็เหมือนกับเรานะฮะ จังหวะนี้ได้ทีนะได้ เอาโคนขึ้นไปเลย โคนขึ้นไปโคนขึ้นไป คู่ต่อสู้ โอ้โห ไปแต้มไหนอ่ะตีลูกก็ไม่ได้ออกก็เดินลำบากนะ มีเรือก็ต้องไปผูกเบี้ยเอ้าจังหวะนี้กินเลยเอากินก็กินควบเข้าไปด้วยแม่ตัดสินใจกินโคนเลย นะ เอาม้ามาแลกกับโคน ตอนนี้เราก็มีอยู่4เบี้ยนะ ปูเบี้ยเข้าไปอีก ปูเบี้ยเข้าไป นะ ขู่กินเบี้ยเราอีก แต่นี้ก็ต้องเอาพวกนะเอากุ่นไปใช้นะกุ่นไปผูกนะพยายามเอากุ่นขึ้นไปด้วยนะ มากันมากัน มากันแต้มนี้จังหวะนี้เราก็ปูเบี้ยเข้าไป เขาเรือมาขู่กินแล้วก็กินเขาได้เหมือนกันนะ กินได้เหมือนกัน อ้าว แต่นี้ก็ต้องรอเขากินนะ แลกไปเลยนะครับจังหวะนี้ก็ปูเบี้ยแทงเข้าไปอีกอ้าวเขากินมาแบบนี้ กินมาแบบนี้เราก็เอาเรือกินเรือ กบเข้าไปก่อนดีกว่ากินเรือก่อนเขาไม่ได้กินลุกนะเรากินเรือกบเข้าไปแล้วก็กินเบี้ยเข้าไป แล้วก็ขุนติดเข้าไป เหลือ3เบี้ย2เบี้ยกับ1เม็ด เบี้ยตัวริมเขาก็น่าจะ ไม่รอดนะ แบบนี้ ขยับเม็ดลงมาไล่เรือ ไล่เรือ ไล่เรือไล่เรือ ลงมาก็ตีลุก ลงมาตีลุก ลงมาตีลุก โอ้โห เอา ลงมาตีลุกปิด เอาขยับมาแบบนี้หงายลุกเข้าไป โอ้ ตายแล้วครับ เวลาเหลือไม่เท่าไหร่อีกแล้ว ตาย ตาย หมดเวลาอีกแล้วนะ เอาเขาก็จะหมดเราก็จะหมดนะ ไปก่อนไป เอามาแบบนี้ไม่ให้กินไม่ให้กินกินไม่ได้ กินไม่ได้ไม่ได้นะโอ้โห เอารีบเอา แม่ลุกแบบนี้กินกวกเข้าไปเลย โอ้โหกินเอาเบี้ยสองตัวผูกกัน ตัวนี้ ไหนโอ้ย กินเบี้ยเข้าไปก่อน กินเบี้ยเข้าไปก่อนเอาดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไป เป็นอะไรไม่รู้ ให้หงายหงายเป็นเทียมอ้าวหงายเป็นเทียม40กว่าวิ39 39ไปไหนไปไหนไปไหน ดันไปก่อน ไปก่อนให้เข้ามุมก่อน ยังไม่รู้ว่าจนรูปไหน รูปแบบอะไร ดันมาดันมาไปไป36 36เอาคุณติดเข้าไป คุณก็วิ่งเนาะวิ่งไปไหน วิ่งไปไหน วิ่งไปเอาวิ่งไปไหน กันไว้ด้วยกันไว้ด้วย ไม่ออกเอาเบี้ยไป เบี้ยไป เอาเบี้ยไปอีก ขยับไปเอาคุณเข้าไป คุณเข้าไปคุณเข้าไปเอาเบี้ยกลับมา ติดอ่ะไม่ติดกันเข้าไว้กันเข้าไว้เอาคืออะไร คืออะไรเนี่ย รูปไหนรูปไหนโอ้เหลือ29 29เอา โอ้ตรงนี้ตรงนี้เบี้ยเบี้ยเบี้ยตัวนี้เอา โอ้เบี้ยเบี้ยตัวเดียวเบี้ยตัวเดียวอ๋อปลาดุกยักเงี้ยงปลาดุกยักเงี้ยงปลาดุกยักเงี้ยงเอาใหม่ขยับใหม่ขยับใหม่ปลาดุกยักเงี้ยง เอาขุนเข้ายังไม่ได้เอามาทำทีไว้ก่อนทำทีเอาขุนเข้าไปติดเข้าไป เอาแล้วเข้ารูปเข้ารูปเอายัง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 เอาต้องใช้เบี้ยตัวนี้เอาขยับขยับตัวก่อนขยับ ขยับอะไร ขยับใหม่เม็ดใหม่เอา ขุนเข้ามา เออเข้ามา เอาลงแบบนั้นก็ไปกันไว้กันไว้เอา ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เอาตรงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ดีกว่าใช่แล้วใช่แล้ว แหมเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้วมาโอ้ เอาเบี้ยแทงลุกเข้าไป เอาเม็ดแทงลุกเข้าไป จนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะครับ ก็นะ FC ขอมานะวันหลายๆคลิปก็พยายามจะทำให้นะครับนะมีเวลาผมจัดให้แน่นอนนะแต่ถ้าไม่มีเวลานะไม่ว่างก็ต้องขออภัยนะครับ วันนี้ช่างยันขอตัวลาไปก่อน แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย